โอ้โหโอ้คานพังหมดเลย โอ้เห็นมันขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่อะ
ตัวยังใหญ่เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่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 
ครับก็สวัสดีมิตรรักนักตกปลานะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในช่อง Bangdee Fishing นะครับผมวันนี้ก็มีโอกาสได้พานานามาออกหมายที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับผมจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม เป็นบ่อเหมานะครับผมค่าบริการอยู่ที่คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมพิเศษคือไม่จำกัดค่าคันนะครับผมแล้วก็ปลาฟรีนะครับผมนะครับนะครับผมตกได้เท่าไหร่ก็เอาออกได้หมดเลยนะครับผมนะครับ วันนี้ก็มากับน้าหมึกนะครับผมน้าหมึกแล้วก็น้าเล็กนะครับผมจากช่องหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวนะครับนั่งอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับผม น้าหมึกน้าเล็กมาก่อนแล้วครับผมก็ไม้ตรงนี้อยู่ใกล้ๆไม้อ่าบ่อลุงจุกป้าแจ๋วนะครับผมนะครับเลยไปนิดเดียวนะครับผมนะครับไม้ที่เราเคยไปตกแล้วก็ได้ยี่สกตัวใหญ่นะครับผมไม้ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนะครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดอย่างเป็น ทางการไม่ได้เปิดอย่างเต็มระบบนะครับผมก็มีเฉพาะคนที่รู้จักกับเจ้าของบ่อนะครับผมนะครับ โอเคนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับตอนนี้เก้าโมงสี่สิบห้าแล้วนะครับผม ตะกี้ก็ลงไปเปิดหมายมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> ส่วนเหยื่อที่ใช้นะครับผม หมักมาแล้วนะครับผมหมักมาเมื่อวานครับผมประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูอ่ะวัตถุดิบและอ่าขั้นตอนการหมักเหยื่อในคลิปได้เลยครับผมครับก็สูตรเหยื่อตกปลาของเรานะครับผมส่วนผสมหลักๆที่ผมใช้ครับผมก็จะมีไผ่เขียวนะครับผม อ่าเป็น ไผ่เขียวกะทินะครับผมปังไผ่เขียวกะทินะครับหนึ่งถุงนะครับ แล้วก็จะมี ลำคั่วนะครับผมลำคั่วหนึ่งถุงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะกริดนะครับผม สามอย่างนะครับผมสูตรส่วนประกอบหลักๆสามอย่างก็เป็นสูตรที่ใช้หากินประจำนะครับผม ก็จะใส่หัวเชื้อเพิ่มนิดนึงนะครับผมเพื่อให้เหยื่อมันหอมนะครับผม ครับ ก็ส่วนผสมสามอย่างหลักๆนะครับผมก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็ค่อยๆถูไปนะครับผมให้มันละเอียดนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เขามีทำเครื่องปั่น ปั่นเหยื่อขายนะครับผม ถ้าใครมี ทุนพอก็ซื้อเครื่องปั่นไว้นะครับ เวลาจะหมักเหยื่อทีก็ เทส่วนผสมใส่ในเครื่องปั่นแล้วก็ปั่นได้เลยครับ ทีเดียวอยู่ แต่ถ้าไม่มีก็ค่อยๆคลุกไปครับผม ค่อยๆผสมไป โอเคพอเข้ากันแล้วก็ จะมีไข่ไก่นะครับผม ไข่ไก่อีกสองฟองนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวเชื้อนะครับผม อันนี้เป็นหัวเชื้อหมักกล้วยดองนะครับผม กล้วยดองกับอ่าลูกยอนะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ผมหมักไว้ประมาณ เกือบปีแล้วครับผม กินก็ใช้ได้เลยครับ ต่อไปก็คลุกให้เข้ากัน โอเคพอประมาณก็จะมีอ่าขาดไม่ได้อะไรก็คือจะเป็นอ่ากากมะพร้าวอบแห้งนะครับผม อันนี้ตัวล่อปลาชั้นดีเลยครับ ใส่เยอะครับก็ประมาณกำมือครับ ประมาณนี้ครับ ก็พอประมาณนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมปลาในนี้ครับผม ก็เกือบครึ่งถังนะครับ แค่นี้ก็ใช้ออกหมายได้ทั้งวันแล้วครับผมนี่ก็วันที่ไปออกหมายถ้ายังปั้นไม่ได้นะครับผม ถ้ามันยังปั้นไม่ได้ก็ผสมน้ำที่บ่อเพิ่มนะครับผม หรือว่าจะใส่เป็นน้ำกะทิก็ได้ครับ เวลาไปออกหมายนะครับ ถ้าหมายในที่อ่า น้ำมันไหลแรงครับผม น้ำค่อนข้างที่จะไหลแรงหน่อยก็ จะใส่เป็นขนมปังปั่นเพิ่มนะครับผม ให้เหยื่อมันเหนียวนะครับผม ก็ถุงพลาสติกปิดไว้นะครับ ก็หนังยาง หนังยางเส้นใหญ่นะครับ กระดาษ โอเคประมาณนี้เรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ใหม่ครับ ก็วัตถุดิบก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมเป็นสูตรที่ใช้หากินประจำนะครับผมนะครับตอนแรกก็ว่าจะไปออกหมายคลองแถวบ้านนะครับผมนะครับก็เลยไม่ได้หมักอะไรมากส่วนอ่าส่วนอ่าตัวเกี่ยววันนี้นะครับผมก็มีมาเตรียมมาสองอย่างนะครับผมนะครับ ก็จะเป็นเม็ดโฟมนะครับผมแล้วก็ไส้เดือนนะครับผมเม็ดโฟมกับไส้เดือนนะครับผมเดี๋ยวจะตีเม็ดโฟมสักสามคันนะครับผมแล้วก็ตีไส้เดือนสักสามคันนะครับเพราะว่าอ่าหมายนี้เขาบอกว่ามีปลาหมอตะกับเยอะนะครับผมปลาหมอตะกับพวกปลานิลนะครับผมไซส์ใหญ่ๆนะครับผมนะครับปลานิลมันชอบนะครับไส้เดือนนะครับผมนะครับ ส่วนเจ้าอ่าเม็ดโฟมก็ เอาไว้ให้รถถังเข้านะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นดูครับผมระหว่างเม็ดโฟมกับอ่าไส้เดือนนะครับผม อันไหนมันจะหมานกว่ากันนะครับผมมันจะเข้าหรือเปล่านะครับผมโอเคตอนนี้เก้าโมงห้าสิบนะครับผมเดี๋ยวเราไปลงไม้แรกกันนะครับผม ลงอ่าไม้แรกเสร็จเดี๋ยวเราค่อยไปดูสภาพใหม่รอบๆนะครับผมบรรยากาศดีครับผมข้างหลังผมก็เป็นทุ่งนานะครับผม กับเริ่มนะครับผมเหยื่อเรานะครับผมก็เดี๋ยวจะใส่น้ำกะทิสักหน่อยครับ กล่องเล็กนะครับผมอ่าขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับผมกล่องเล็กครับ ก็ค่อยๆใส่ไปนะครับพอจะปั้นได้นะครับ เพราะเหยื่อเราก็ไม่ได้เตรียมมาเยอะนะครับ โอเคหอมใช้ได้แล้วครับผมโอเคลุยครับผม โอเคครับไม้แรกนะครับผมเป็นไส้เดือนนะครับผมก็จะเกี่ยวประมาณนี้ครับผม ไส้เดือนตัวเล็กนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะตีสลับไปกับอ่าเม็ดโฟมนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นตะกร้อเม็ดโฟมนะครับผม โอเคครับ ครับก็ติดปัญหานิดนึงนะครับผมไส้เดือนที่ซื้อมานะครับผมยี่สิบห้าบาทมันมีแต่ตัวเล็กๆครับผมเหมือนไส้เดือนฝอยนะครับตัวเล็กๆครับผม ก็เกี่ยวได้ไปสองคันนะครับผมที่เหลือหาไม่เจอเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนกันหน่อยครับผม ส่วนอีกสองคันนะครับผมเดี๋ยวจะใช้เป็นอ่าตัวเกี่ยวเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับผมปั้นจีบกับอ่าขอเบ็ดนะครับผม ก็ปักลงไปครับผมแล้วก็ จีบ จีบตรงโคนมันให้แน่นนะครับผม ประมาณนี้นะครับ สองอันเลยครับผมบนล่าง ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จะปั้นอ่าขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับปั้นจีบแบบนี้อยู่สองคันนะครับผมเม็ดโฟมสองคันไส้เดือนสองคันแล้วก็ขนมปังฟาร์มเฮาส์อีกสองคันนะครับผม โอเคเสร็จแล้วครับผมหกคันนะครับผมตอนนี้ก็สิบโมงยี่สิบนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม แต้มแรกอ่าจะเข้าไม้ไหนระหว่างเม็ดโฟมอ่าไส้เดือนและก็อ่าขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูสภาพหมายกันครับผมโอเคสภาพหมายรอบๆนะครับผมด้านหลังนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับผม ถอยรถเข้ามาจอดนะครับผม ก็ เต็นท์โน้นก็จะเป็นน้าหมึกกับน้าเล็กนะครับผมจากช่องหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวนะครับ ผมก็จะลงอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านในก็มีนานาเขาลงอยู่ครับผม แต่ก็อ่าด้านในนะน้าเขาขับรถมาจากบ้านของเจ้าของบ่อนะครับผม เข้ามาจากอ่าเข้ามาคนละฝั่งกันนะครับ โอเคลงอยู่ตรงนี้นะครับผม ตอนมาถึงก็ลงไปเปิดหมายมาครับผม <laughs> เปิดหมายอีกแล้วครับผมไปตรงไหนก็ต้องเปิดหมายตลอด บ่อประมาณนี้นะครับ มาแล้วครับผมแต้มแรกครับไม่ใช่แต้มแรก <laughs> สองแต้มแรกครับผมติดพร้อมกันเลยครับผมเป็นปลาสร้อยนะครับ อ่าตัวนี้กินเม็ดโฟมนะครับผม ไส้เดือนยังเงียบครับผมอ่าขนมปังฟาร์มเฮาส์มีกระตุกไปรอบหนึ่งครับผม โอเคเดี๋ยวรอลุ้นปลาใหญ่ครับผม มาอีกแต้มแล้วครับผม โอ้ยมาแล้วครับ ตะเพียนครับนะนะ ตัวเบลเลอร์เลยครับผม ไม้นี้กินไส้เดือนนะครับผม แต่ไส้เดือนเราหมดแล้วครับ โอ้ใช้ได้ครับผม
มาเลยสวายแน่นอนเลย โอ้โหคันโกงเลยครับคุณคุณคุณโอ้โหมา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 
โอ้
โอ้โหไม่โดนผม โอ้โห
พังหมดเลย
โอ้คานพังหมดเลย โอ้เห็นมันขึ้นบุ๊บบับบุ๊บบับอยู่อ่ะ โอ้กินตรงนู้นจริงอ่ะ อือ
เอ้ยยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
โอ้ ปลาเลย โอ้โห โอ้ขาพังหมดเลยครับผม
เชิงพังหมดเลย
ครับปลาเล็กสะดุ้งเลย โอ้พูด พูดจนเป็นจริงๆอ่ะบอกว่าทับตัวใหญ่กินบอกเรียกนะว่าเป็นไง ระวังเข้าป่านะ เล็กขยับมาอีกขยับมาอีก โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเขาได้จริง อยากจะเป็นเกงในหรือเปล่าเนี่ย ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น ไปทางนู้นเหรอ
ลึกไหมพี่มัง
ของตักหมานของตักหมาน เห็นตัวเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
อู้ตัวยังใหญ่เลย
โอ้ไม่ใช่นั่นจริงๆอ่ะเข้าแล้ว
โอ้โอ้โอ้อยู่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 
เข้าแล้วเข้าแล้ว โอ้ตกไกลว่าเขารุดรุดรุด
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
โอ้ว่าแล้วมันตกไกลจริงๆโอ้ยเดินครับเพชรเดี๋ยวนะใจเย็นนะ โอ้ยเข้าป่า ตัวตักตัวตักถ้าเพชรใหญ่ไหม
เล็ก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 
เล็กเหมือนกันเหรอ
ตัวข้างใน
โอ้ยแต่เข้าป่า โอ้ยว่าแล้วเชียวเห็นมันขึ้นอยู่ ใจเย็นนะ โอ้ย ยัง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  ระวังนะระวังใจเย็นใจเย็นขาด เข้าป่าแต่ไม่เข้าขาดป่า ยังไม่เห็นตัว ของไทยครับผม โอ้ก็เริ่มเลย เปียกแล้วโอ้ยยัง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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
น้ำลึก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ใต้ต้นผือใช่ไหมพี่มัง
ให้มันออกไปครับ มองดูกันไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น โอ้ย นู่นติดอยู่กอนู่น เอาไงดีวะ นู่นติดอยู่กอใหญ่นู่น สู้อยู่นะ ติดอยู่กอใหญ่ติดเล็ก
ลงไปแล้วอ่ะ ลุยน้ำแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเย็นๆนะ โอ้ เห็นมันจะวนอยู่คันของผมอยู่
พี่หวังเห็นตัวไหม
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นจะทน จะอยู่ที่ไหนเหรอ ไปแล้วนะเพชร ไปแล้ว โอ้ ไม่อยู่ ว่าแล้วตักผิดเนี่ย ตึงอยู่นะ นั่นโอ้
หืมจะได้
โอ้ ไซส์เบอร์เริ่มเลยมันมันออกไงมันใหญ่กว่าเนี่ย โอ้มันเข้าไปแล้วนะ โอ้เสียดายครับท่านผู้ชม อย่างนี้เลยครับ
ใหญ่มากเลยค่ะ
มันมันเข้าไปแล้วแต่ว่ามันถอยออกได้เพราะว่ามันตัวใหญ่กว่าสวิง ต้องขอโทษนะเพชรด้วยครับ นะปลาหมึกทำไม่สำเร็จ มันใหญ่กว่าสวิงนะปลาหมึก <laughs> มันเข้าไปแล้วมันถอยออกได้ครับท่านผู้ชม โอ้ย
โอ้น่าเสียดายครับนะนะ <laughs> เอาไม่อยู่ครับผม ปลาตองกายครับผม ไซส์ ห้าบวกครับผมห้าโลขึ้นนะครับ ตะกี้กระชากเบ็ดไปนะครับคานพังหมดเลยครับผม เวลาไปตกปลาต้องทำคานให้แข็งแรงหน่อยครับผมแต่คานอ่อนๆแบบนี้ครับผมไม่รอดครับผม เดี๋ยวไม่เป็นไรครับผมเรายังมีเวลาครับผมเดี๋ยวเอาใหม่ครับผม เอาละครับนะนะ ปลาทูครับผมปลาหมอตะกับครับผมสองแต้มเลยครับ มาอีกแต้มครับผมปลาสร้อยครับผมตัวใหญ่อยู่ครับผม หลังจากปลาตองกายและหลุดก็เงียบๆเลยครับผม ปลาตะเพียนครับนะนะ ใส่ใช้ได้นะครับผม น่าจะไข่เต็มท้องครับผม โอเคเดี๋ยวตามลุ้นกันต่อครับผม เดี๋ยวเรานั่งรอยี่สกยี่สกยังไม่มาเลยครับผม โอเคครับ ก็เก็บของแล้วนะครับผมเก็บของตั้งแต่บ่ายสองครึ่งแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ใกล้ๆบ่ายสามแล้วนะครับผม ก็ปลามันก็กินอยู่ห่างๆนะครับผมแต่ก็ยังพอได้ตัวครับผมส่วนใหญ่จะเป็นอ่าปลาสร้อยนะครับมีปลาตะเพียนมาบ้างนะครับผมปลาสร้อยก็ไซส์ใช้ได้นะครับผมแล้วก็มีพวกปลาตะกำนะครับผม ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผมปลาเล็กค่อนข้างเยอะนะครับผมตั้งแต่อ่าปลา ปลาตองกายที่หลุดไปนะครับ <laughs> ปลาเล็กเข้าเยอะเลยครับผมนะครับก็โอกาสหน้าเดี๋ยวมาแก้มือใหม่นะครับผมมาหาไซส์ใหญ่นะครับมาหาปลาตองกายตัวที่หลุดไปนะครับผมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปอ่าดูผลงานกันนะครับผมวันนี้ได้กี่แต้มนะครับผม ก็ผลงานวันนี้นะครับผมนะครับ ปลาตะเพียนนะครับผมไซส์ใช้ได้นะครับปลาหมอตะกับนะครับผม มีตะเพียนไซส์ใหญ่สองแต้มนะครับผมที่เหลือก็เป็นปลาสร้อยนะครับ โอเคผลงานก็ประมาณนี้ครับผม จะได้ปลาตองกายครับผม <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาแก้มือกันใหม่ครับผม โอเคครับ อันนี้เป็นส่วนของอ่าท้ายบ่อนะครับผมหัวบ่อจะฝั่งโน้นนะครับผมอยู่ข้างๆของอ่า บ้านของเจ้าของบ่อนะครับผมนะครับ อ่าค่าบริการคนละร้อยนะครับผมนะครับแต่ยังไม่แชร์พิกัดให้นะครับผมรอเจ้าของบ่อเขาเปิดบ่ออย่างเป็นทางการก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงจะแชร์พิกัดให้นะครับผมนะครับเดี๋ยวยังไงส่งข่าวอีกทีหนึ่งนะครับผมนะครับก็ถ่ายคลิปนะครับผมก็ขอบคุณนะนะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Bangdee Fishing ให้ด้วยนะครับผม หมายหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ